มีใครเคยสังเกตไหมครับ เวลาไปดู music festival ไปงานคอนเสิร์ต เวลาที่ศิลปินกำลังทำการแสดงโชว์อยู่ พวกเขาจะใส่หูฟังอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งหลายคนสงสัยครับ เขาฟังอะไร ฟังเพลงเหรอ ฟังอาจารย์แดงหรือเปล่า หรือฟัง The Ghost อยู่ ผมว่าไม่น่าใช่ครับ แล้วไอ้หูฟังเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรจำเป็นไหม ถ้าไม่ใส่จะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วทำไมพี่เสกโลโซถึงไม่ใส่ ถึงแม้ว่าพี่เสกจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ แต่ก็มีหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันครับทำไมพี่เสกโลโซถึงไม่ใส่ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟัง สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เขาเรียกกันว่า Ear Monitor Ear Monitor เนี่ยมีหน้าที่ตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ระหว่างศิลปินกำลังทำการแสดงโชว์อยู่ ต้องบอกแบบนี้ครับ บนเวทีเนี่ยเสียงมันอาจจะดังมาก แล้วเสียงที่ดังเนี่ยมีอันตรายต่อหูของศิลปินครับ เนื่องจากได้รับเสียงดัง ๆ เป็นเวลานานๆ จากการแสดงโชว์ในหลาย ๆ ที่ การใส่ Ear Monitor นอกจากจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างแล้ว ภายในนั้นเนี่ยก็ยังมีหลายอย่าง ทั้งการบอกคิวการแสดง การฟังเสียงร้อง หรือเครื่องดนตรีที่ตัวเองเล่น เพราะว่าเวลาเราอยู่บน stage ใหญ่ ๆ เสียงรบกวนเยอะ เราอาจจะไม่ได้ยินเสียงของเราครับ แล้วในบางครั้งพวกเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า metronome เป็นเครื่องนับจังหวะ เพื่อให้สมาชิกวงแต่ละท่านเล่นดนตรี แสดงโชว์ หรือร้องเพลง ในจังหวะเดียวกันครับ ไม่มีใครเล่นเร็วกว่าใคร ไม่มีใครร้องเร็วกว่าใครคำถามอยู่ที่ว่าถ้าไม่ใส่เป็นอะไรไหม คำตอบคือหลายศิลปินเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ ear monitor ครับ บางคนก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่บางคนก็เห็นผลชัดเจน มีหลายศิลปินเหมือนกันที่เกิดอาการหูหนวกถาวร จากเสียงดังที่พวกเขาได้รับมาเป็นเวลานานหลายปี บางคนประสิทธิภาพในการรับเสียงเนี่ยลดลง พูดอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ยินละ แล้วคำถามคือทำไมพี่เสกโลโซถึงไม่ใส่ ear monitor คำตอบง่ายมากครับ เพราะพี่เสกไม่ใส่ครับ มีหลายศิลปินเหมือนกันที่ไม่ได้ใส่ ear monitor แต่ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่ได้ยินเสียงของตัวเองบนเวที แล้วสามารถเล่นออกไปได้ครับ เขามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ามอนิเตอร์ซึ่งจะส่งเสียงของตัวเองเนี่ยอยู่ข้างหน้าตัวเขาอยู่แล้ว นั่นทำให้บางครั้งพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ear monitor ครับ จริงๆ ผมยังมีเรื่องราวของ ear monitor อยู่ภายในโพสต์ของช่อง ซึ่งเขียนไว้อย่างละเอียด ใครที่สนใจก็แวะเข้าไปกดไลค์กด subscribe ภายในโพสต์ของช่องก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวของ ear monitor เนี่ยก็คงจะเล่าคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาบอกเรา ตรงช่องคอมเมนต์ครับ